อันนี้คือตัวเริ่มลายนะลูกนะก็จะวาดคร่าวๆนะอ่ะ นี่เป็นเส้นโค้ง เส้นโค้งที่เราจะไปทำเป็นเถาลักของลายนะลูก นะวาดนะถ้าวาดบ่อยๆเส้นมันจะเท่ากันนะ ถ้านานๆวาดแล้วมันจะไม่ค่อยแม่นอย่างเงี้ยลูก แต่ลักต้องดูลักก่อนนะให้เข้าใจลักลักการของมันก่อนว่าจริงๆแล้วควรจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนนะ เพราะอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะนานๆทำที นะ แต่ถ้าคนที่วาดบ่อยๆทุกวันทุกวันอ่ะ จะเก่ง วาดปุ๊บได้ปั๊บวาดปุ๊บได้ปั๊บนะ อ่า ก็จะแสดงขั้นตอนการฝึกก่อนนะ ว่าเออมันจะมีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบไหนนะ อ่าดูนะ เส้นเถาของลาย ขั้นตอนแรก ของการที่จะแกะลายเขาต้องทำความเข้าใจจากกระดาษก่อน ก่อนที่จะไปแกะงานจริงๆเข้าใจไหมคะ แล้วดูหน่อยลูก เส้นโค้งอ่าเราอันนี้คือเส้นอย่างลูก
เส้นโค้ง
เส้นโค้งเนี่ย มันเป็นเส้นเถาลักของลายที่เขาจะไปแยกย่อยอีกทีนึงลูกต้องฝึกเส้นโค้งนี่ให้มีระยะห่างอ่า เส้นโค้งมุมโค้งเนี่ยจะต้องให้มันมีระยะห่างที่สวยงามเท่ากันนะถึงมันต้องเป๊ะแต่ก็ว่าขอให้มันเท่ากันและดูลักษณะโครงสร้างของลายนะตัวนี้ เส้นนี้จะเป็นตัวกำหนดเส้นโครงสร้างของลายนะลูกนะ อ่าถ้าลูกวาดได้ลักษณะแบบนี้มันก็พอออกลายได้ก็สวยงามอยู่แต่ถ้าเป็นลักษณะที่วาดทำบอกคุ้นชินมือเนาะมันชันเกินไปนะ โอ้มันแบ่งกับเต้ากันเป็นสามเหลี่ยมไปพ่องโค้งยาวเลื้อยไปอีกไปพ่อง นะ คือนึกภาพเลยว่าช่องว่างตรงเนี้ยนะเนี่ยมันคือข้างกรอบผ้านั่นเองนะ นะ ข้างกรอบผ้านั่นเองนี่พ่อสอนขั้นตอนแรกให้ลูก อ่าถ้าลูกวาดถ้ามันจนใกล้เคียงกันแล้วอันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะลูกนะ แล้วก็ฝึกวาดไป การฝึกวาดก็มีอย่างนักลูกลูกดูนี่นะเส้นตรงนี้มันแตะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกก็ ขีด เส้นแล้วก็ ฝึกสักสองหน้าสามหน้าก็ได้ให้มันเกิดความชำนาญ นะ นะลูกนะแบ่งช่องไป นะ ให้มันฝังในหัวแล้วก็จำให้ได้ก่อน ถ้า ถ้าเราบ่มีในหัวเรามาจำขั้นตอนมันแม่นน่ะเวลาเราไปทำจริงๆอ่ะ มันจะลืมนะลูกดู เหมือนเดิมนะ ตัว V สามเหลี่ยมตัวนี้ก็คือตัวเริ่มลายนั่นแหละอ่ะ ทั่วไปในกรอบพระ
ขีดนิ้วก่อน
ดูก่อน อ่ะสักเส้น ทำบ่อยๆนะลูกอ่ะ ทำบ่อยๆแล้วมันจะดีเอง คือคนที่เป็นวาดบ่อยๆทำบ่อยๆนะมันจะชำนาญ คนไม่ชำนาญก็อย่างเงี้ยช่างที่ไม่ชำนาญน่ะกับช่างที่ชำนาญน่ะ ลูกจะฟังไผล่ะ ไม่ไผสอนละ เหมือนนักกีฬาเหมือนกันลูกถ้าบอกขยันฝึกซ้อมอ่ะเคยทำได้วิ่งได้ทำสถิติได้ดี แต่หลังจากนั้นอ่ะ ขาดการฝึกฝนไป กินเหล้าเมายาเงี้ย ขาดวินัยในการฝึกซ้อมมันก็มาแม่นละ ของป้อนี่มันคือทำงานหลายอย่างลำไป จนปวดบิ๊กมาทำกำเริ่มมือแข็งละ แต่หูอยู่เข้าใจอยู่หลักการเดิมๆเป็นอะไรอ่ะ อ่ะ อ่ะต่อไปกับลูกทำ อ่ะลูกเขียนแล้วป้อดูก่อน เข้าใจเบื้องต้นก่อนอ่ะลองดู